สวัสดีครับ วันนี้ผมมาตัดไม้ยูคานะครับ เขารับซื้อตันละ900นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ เลื่อยยนต์ที่ใช้เป็นของสตีลนะครับ MS 180นะครับ 2 แรงม้านะครับ ครับล้มลงแล้วนะครับ นี่ตัดความยาว2 เมตร 20นะครับ ไปหนึ่งเที่ยวก็ได้ประมาณ2 ตันกว่านะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ช่อง Big พา ชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ